เพราะว่าไอ้แสงมันไม่สวยเลยอะทุกคนเพราะว่า ไฟนี่มันจ้าเกินเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวข้าวคุณแม่เนี่ย ข้าวคุณแม่สุกแล้ว ครัวก็จะรกๆหน่อยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ไข่คุณแม่ก็ใส่ไอ้อันนี้ลงไปละ ใส่หอมเนาะวันนี้จะกินไข่เจียวนะทุกคนใส่ รสดีนิดนึงอ่ะนิดนึงพอ คุณแม่จะใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะคะน้ำมันหอยนิดนึง a little bit of oil oyster sauce แล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสซอสปรุงรสนี่คือ seasoning sauce Thai seasoning sauce โอเค ตีตีตีแล้วก็เดี๋ยวเจียวเลย And a little bit of lime difficult to say this word lime or lamb lime มันยากเนาะมันคือไอ้อะไรอะมะนาวอะทุกคนมะนาวแบบบ้านเราคุณแม่พูดไม่ถูกพูดแบบพูดยากอะออกเสียงยากนะคะเนาะ อันนี้คุณแม่บีบลงไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่จะตั้งกระทะเลย ดู ข้าวนี่น่าจะโอเคแล้วโอเค sticky rice โอเค ข้าวแบบ sticky rice ค่ะทุกคน อันนี้ไทย sticky rice เออไม่ใช่สิ ไม่ใช่ของไทยนะเนี่ย sticky rice ของมาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวคุณแม่ชิมก่อนมันโอเคหรือเปล่า 10 minutes No 11 minutes นะคะคุณแม่ใส่5 นาทีครึ่งเนาะแล้วก็เอาออกมา stir นะคะแล้วก็เอาเข้าอีก5 นาทีครึ่งแต่อันนี้คุณแม่แช่ค่อนข้างนานเนาะก็เลยแบบว่า ก็เลยแค่11 นาที มันก็ จะประมาณนี้แหละค่ะถ้าไม่ค่อยได้แช่ก็ประมาณบางทีก็13 นาทีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราใส่น้ำเยอะหน่อยแต่ถ้าเราแช่นานๆเราก็ใส่น้ำแบบแค่แบบปริ่มๆเนาะทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเจียวไข่นะคะToday I will show everyone how to make Thai style stir fry. It's not scrambled egg.
ถ้าเป็น English style เนี่ยมันก็จะเป็น scramble egg เนาะก็คือตีไข่อย่างเดียวเนาะทุกคน คุณแม่ไม่แน่ใจว่าเขาใส่ซอสใส่อะไรเปล่าหรือเปล่า ส่วนมากฝรั่งไม่ค่อยใส่เนาะส่วนมากก็ไข่อย่างเดียวนะคะ แล้วเวลาเขาทานเนี่ยเขาก็ถึงค่อยจะใส่พริกไทยหรือว่าใส่เกลือเนาะแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยเป็นไทยสไตล์ we add like seasoning sauce and oyster sauce, a little bit of oyster sauce and lime or lamb or it's lemon or lemon, easy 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 to say lemon เนาะมะนาวค่ะทุกคนเนาะแล้วก็ shallot and shallot นะคะ แล้วก็อ๋อ and a little bit of milk, a little bit of milk with three eggs. แม่ใส่ไข่สามฟองแล้วทุกคน ใส่กระทะนี้มันจะโอเคไหมเนี่ย วันก่อนใช้กระทะเล็ก แต่วันนี้จะใช้กระทะใหญ่ Today I will use a different pan, this pan. โอเค ตั้งไฟค่ะ turn on อะไรอะ turn on the hob <laughs> or gas, turn on gas เออ turn on the cooker เอางี้ก็ได้อะ I don't know how to say in English. So and wait until the pan is hot and then you add sunflower oil or vegetable oil. ตั้งกระทะร้อนแล้ว แล้วก็เราก็ใส่น้ำมันลงไป Thai style stir fry egg, we need quite a lot of oil เนาะไข่มันจะได้แบบฟูๆเนาะทุกคน So it will be so we need a little bit, we need quite a lot of oil for the egg will ฟูอ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรอ่ะ เออ I don't know how to say in English, but I can show you what it will look like.
Harry, are you okay? We have food in about 5 minutes นะคะลูก โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค มามาโอเค อ่ะ กระทะร้อนแล้วอ่ะเปิดอันนี้หน่อย โอเค โอเค อืม แบบนี้เลยจ้า มันก็จะฟูฟู โอเค โอเค สุกแล้วปิดไฟนะคะ It will be like this. So ประมาณอย่างนี้เนาะทุกคน น่าทานไหมคะทุกคน ไข่เจียวของคุณแม่น่าทานไหมทุกคนดู มันจะฟูมากเลยเนาะ เพราะว่าเราคุณแม่ใส่ อะไรอะมะนาวเนาะ มะนาวมันก็จะช่วย ทำให้ไข่มันฟูเนาะ ว้าว โอ้ กล้องคุณแม่เอียงจัง ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ดูนะคะ ไข่เจียวหอมนะคะ ไทยสไตล์ everyone come and try Thai style stir fry egg with shallot มาชิมด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ หอมมากเลยค่ะ วันนี้ก็ทานอาหารเย็นกันง่ายๆเนาะ ไข่เจียว หอมแดงนะคะ In Thai word we call ไข่เจียวหอม ไข่เจียวหอมแดง Shallot is mean หอมแดง or หอมแขกนะคะ เนาะ กับ มีผักนิดหน่อย เนาะ with sticky rice. So today we have easy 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 tea อันนี้ของแฮร์รี่ ดาดาเขายังไม่กลับจากทำงานนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนค่ะ ดาดาเขาก็จะกินอย่างอื่นเนาะ เราก็ทานกันแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ยังไงเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ คุณแม่ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชมนะคะ รับชมเป็นกำลังใจให้คุณแม่ใหม่ในอังกฤษ mom Mai lifestyle Thai-UK ด้วยนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ